เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 12 เมษายน 2568 ครับ ก็มีข่าว ดังในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา การที่มีไอ้มิจฉาชีพ ใช้การแอบอ้างหลอกลวงผู้คน ทั้งปอกลอกเงินทอง แล้วก็หลอกลวงหญิงสาวไปมากมาย หลายคนก็คงวิพากษ์วิจารณ์กันว่าทำไมไปหลงกลมัน แล้วก็บางคนก็หนักกว่านั้นอีก ไป ทำการดูหมิ่นดูแคลนสุภาพสตรี ที่เป็นเหยื่อไอ้ผู้ร้าย หาว่าอยากจะได้เงินทอง อยากจะได้อำนาจ จึงไปหลงเชื่อมัน การคิดอย่างนี้ ค่อนข้างจะ เป็นการไม่เหมาะสม เพราะว่า เขาเป็นผู้เสียหาย ถ้าเขารู้ทันเนี่ย ไอ้ผู้ร้ายมันก็คงหลอกเขาไม่ได้หรอก คนเราเนี่ยมันไม่ได้ฉลาดไปทุกเสียทุกเรื่องนะครับ บางเรื่องเขารู้เรื่องนั้น แต่เรื่องนี้เขาไม่รู้ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีพื้นฐานแตกต่างกันไป แต่หลายคนก็คงสงสัยว่าทำไมไอ้ผู้ร้าย รูปชั่วตัวดำ ผมหยิกหน้ากรอคอสั้น อ้วนด้วย น่าเกลียดด้วย แล้วมันโกหก อีท่าไหนถึงหลอกลวงผู้คนได้มากมาย แล้วก็ไม่มีความยับยั้งชั่งใจ แอบอ้างถึงขนาดเบื้องสูง ก็ยังบังอาจไปกระทำการ เช่นนั้น ก็อยากจะชี้ให้เห็นครับว่าองค์ประกอบมันเป็นอย่างไรบ้าง ก็อย่างที่เคยนำเรียนไว้เมื่อสัก 3-4 วันก่อน ยังสามารถยกมาเป็นกรณีศึกษาได้ จากพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ได้ทรงประพันธ์ไว้ ใน วรรณกรรม เรื่อง วิวาหะพระสมุทร ปากเป็นเอกเลขเป็นโทโบราณว่า หนังสือตรีมีวิชาไม่เสียหลาย ถึงรู้มากไม่มีปากลำบากกาย มีอุบายพูดไม่เป็นเห็นป่วยการ ถึงเป็นครูรู้วิชาปัญญามาก ไม่รู้จักใช้ปากให้จัดจ้าน เหมือนเหนาฝังนั่งซื่อฮือรำคาญ วิชาชาญมากเปล่าไม่เข้าที ใครรู้จักพลิกแพลงเหมือนแรงมาก คนนิยมลมปากมากเกี่ยวพี่ ถึงรู้น้อยถ้อยคำให้ขำดี คงเป็นที่สมคะเนที่เฉโค เมื่อ3 วันก่อน ผมได้ทำการวิเคราะห์แล้วว่า ไอ้มิจฉาชีพฮอตหรือไอ้อ้วนปักเนี่ย มันสามารถวิเคราะห์ทราบถึงจริตของเหยื่อของมันแต่ละคน แล้วมันก็ใส่ช่องโหว่ ของการมีจริตของแต่ละคนแต่ละคนนั้นให้เติมเต็มได้ เขาจึง มาติดพันยอมให้มันหลอกลวงนำเงินทองไป วันนี้อยากจะขยายต่อนะครับ อย่าว่าแต่สุภาพสตรีอายุน้อยๆเลย ที่ตกเป็นเหยื่อการหลอกลวง แม้แต่ผู้นำ ที่เป็นผู้นำระดับสร้างสงครามโลกได้ ก็ยังโง่เหมือนกัน เพราะอาศัยหลักการเดียวกันนั่นเอง เพื่อจะเข้าใจ การหลอกลวงเหยื่อของไอ้ฮอต การหลอกลวงผู้คนให้หลงไหลบ่อนการพนันของไอ้กังฉิน ตัวแบบอันเดียวกัน ขอยกตัวอย่างกรณีศึกษาในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง หลายท่านก็ทราบดีอยู่แล้วว่า ฮิตเลอร์เนี่ย มันเป็นคนที่มีปมด้อยทางจิต ในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ฮิตเลอร์มียศเป็นสิบโท ไม่ได้มีตำแหน่งสูงส่งอะไร แต่เขาได้เหรียญกล้าหาญชั้นกางเขนเหล็ก เพราะเขาเนี่ยปฏิบัติหน้าที่อย่างสุดความสามารถ หน้าที่ของเขาก็คือพลนำสาร เขาก็มี ภารกิจในการรับคำสั่งจากหน่วยเหนือไปแจกจ่ายแก่หน่วยรอง ซึ่งในสมัยนั้นน่ะ วิทยุมันมีขีดจำกัดมาก ระยะส่งก็ไม่ไกล การวางการติดต่อสื่อสารในสนามรบก็ใช้การวางทางสาย ใช้โทรศัพท์ทางสายเป็นหลัก วิทยุมีแต่ว่า ยังไม่ค่อยมีความสามารถที่จะ ปฏิบัติงานได้ในทุกภารกิจ ดังนั้นอาศัยพลนำสารจะมีความสำคัญ ฮิตเลอร์ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ และเขาก็ได้รับเหรียญกล้าหาญจากงานนี้ ต่อมาตอนปลายสงคราม เขาได้รับบาดเจ็บจากแก๊สพิษ จากพวกฝ่ายสัมพันธมิตร ก็ต้องเข้าโรงพยาบาล แล้วเยอรมันก็ประกาศยอมแพ้ในช่วงที่เขาอยู่ในโรงพยาบาลนั่นเอง ฮิตเลอร์ก็โกรธแค้นมาก ก็พานพะโลว่าผู้ที่ทำให้เยอรมันแพ้น่ะก็คือพวกยิว ซึ่งยิวเนี่ยเป็นผู้ที่มีฐานะสูงในสังคมเยอรมันและในยุโรปประเทศต่างๆ แล้วก็คิดว่าจะต้องแก้แค้นให้ได้ จากการที่เยอรมันถูกบีบบังคับจากสนธิสัญญาแวร์ซายน์ ทำให้คนเยอรมันเนี่ยอยู่อย่างยากลำบาก เงินเฟ้อ นับหลายสิบเท่า อาหารการกินก็ฝืดเคือง แม้แต่เชื้อเพลิงหรือถ่านหินเนี่ยก็ถูกฝรั่งเศสเนี่ยบังคับ เอาแคว้นรูและแคว้นซาไปเป็นของฝรั่งเศส ทั้งสองแคว้นเนี่ยมีถ่านหินมาก เยอรมันก็ไม่รับถ่านหินเพียงพอต่อการเผชิญฤดูหนาว ก็ประสบความยากลำบาก เขาจึง ตั้งพรรคการเมืองขึ้นมา ต้องการอำนาจทางด้านการเมือง แล้วก็หลังจากที่สะสมกำลังทหารมากขึ้นมากขึ้นแล้ว ก็เริ่มคิดจะรุกรานเพื่อนบ้าน ประเทศแรกที่เขาหมายมั่นปั้นมือเอาไว้ ก็คือประเทศโปแลนด์ ซึ่งอยู่ติดทางด้านตะวันออกของเยอรมัน ที่จริงโปแลนด์เนี่ยก็เป็นคนปรัสเซีย ก็เป็นคนเผ่าเดียวใกล้เคียงกับเยอรมัน แต่เยอรมันเนี่ยเขาเชื่อว่าเขาเป็นพวกอารยัน ส่วนโปแลนด์เป็นพวกโป ซึ่งเป็นชนเผ่าที่ ด้อยกว่า เขาคิดว่าจะยึดโปแลนด์ได้ แต่ว่าโปแลนด์ มันก็ติดกับสหภาพโซเวียต ดังนั้นการที่ เขาส่งกำลังเข้าไปรุกรานโปแลนด์เนี่ย เขาจะต้องเจอกองทัพโซเวียต ถ้าเขาไม่มีกลยุทธ์ใดหลอกลวงให้สตาลินเนี่ยหลงทางไป และเขาไม่พร้อมที่จะทำการรบกับสหภาพโซเวียต ดังนั้นก็ใช้การหลอกลวง โดยการส่ง ริบเบนทรอปรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ไปพบกับโมโลตอฟ รัฐมนตรีต่างประเทศของสหภาพโซเวียต ซึ่งเป็นผู้ที่สตาลินให้ความไว้เนื้อเชื่อใจมาก เขาไปพร้อมกับข้อเสนอ2ประการ ประการแรกเนี่ยเขาก็บอกตามความเป็นจริงว่าเขาต้องการจะยึดโปแลนด์ เพราะว่าโปแลนด์เนี่ยมันเป็นปรัสเซีย ส่วน หนึ่งในโปแลนด์มันก็เป็นส่วนของอาณาจักรปรัสเซียในอดีต แต่ เนื่องจากว่าโปแลนด์ติดกับสหภาพโซเวียต ดังนั้นเมื่อเขายึดโปแลนด์ได้แล้ว ก็จะแบ่งส่วนหนึ่งเนี่ยให้กับโซเวียตด้วย เพราะถือว่าโซเวียตเนี่ยก็มีพรมแดนติดกับโปแลนด์เหมือนกัน สตาลินเนี่ยนั่งคิดดูแล้วเฮ้ย มันเอาโปแลนด์ไป แล้วมันแบ่งส่วนหนึ่งมาให้เรา มันก็ดีนี่ของฟรี เพราะเราไม่ต้องรบ คนที่รบก็คือทหารเยอรมัน เพราะว่าหลงเชื่อเนื่องจากความโลภของมัน และสตาลินเนี่ยมันก็ต้องการอำนาจ อันนั้นก็ตกลงเซ็นสัญญากัน ระหว่างริบเบนทรอป กับโมโลตอฟ แล้วเยอรมันพอหมดภัยจากสตาลินแล้วก็ส่งกำลังเข้าไป บุกโปแลนด์ในปี 1939 และก็สามารถยึดครองได้อย่างง่ายดาย เพราะทหารโปแลนด์นั้นน่ะมีขีดความสามารถต่ำกว่าทหารเยอรมันมากทีเดียว เหตุการณ์ครั้งนี้ ก็ทำให้สตาลินเนี่ย ได้ ส่วนหนึ่งของโปแลนด์มาจริงๆ ที่ผมเล่ามานี่ไม่ได้เล่าเรื่องประวัติสงครามโลกครั้งที่สองแต่เล่าให้ฟังถึงกรณีว่า ฮิตเลอร์ใช้เล่ห์อย่างไรในการหลอกลวงสตาลินและเดี๋ยวเราจะทำการวิเคราะห์กันต่อไปว่าตัวแปรที่เกี่ยวข้องมันเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้มาดูในช่วงเวลาไม่กี่ปีมานี้ หลายท่านก็ทราบดีแล้วว่า รัสเซียเนี่ยลุกรานยูเครนตั้งแต่ปีค.ศ. 2022 จนปัจจุบันเนี่ย 2025 ฆ่าฟันผู้คนยูเครนไปตายไปนับล้าน ทหารยูเครนก็ตายไปหลายแสนทหารรัสเซียยิ่งหนักกว่าเพราะว่าคงจะเกิน 500,000 ไปแล้วยุทโธปกรณ์ก็ร่อยหรอเป็นจำนวนมาก ปรากฏว่าในช่วงเวลา ปลายปี 2021 ต่อต้นปี 2022 อเมริกามีข่าวกรองที่มีภาพสูงมาก สังเกตเห็นการเคลื่อนกำลังอย่างผิดปกติ มีการ รวมกำลังกันในจุดต่างๆ ตามแนวชายแดนระหว่างรัสเซียกับยูเครน เหมือนกับเป็นจุดก้าวกระโดดเตรียมที่จะรุกรานเข้าไปยูเครนในอนาคตอันใกล้ อเมริกาก็แจ้งข่าวกรองนี้ ให้กับเซเลนสกี้ประธานาธิบดียูเครนได้ทราบว่า ไอ้รัสเซียมันเอาจริงนะ มันระดมกำลังมาเป็นแสนเลยนะติดชายแดนเองเนี่ย เตรียมการให้ดี เซเลนสกี้เนี่ย ที่จริงแล้วเนี่ยเขา เมื่อขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีใหม่ๆเนี่ยเขาคิดว่าเขาพอจะพูดไอ้ปูตินได้เพราะคนยูเครนกับคนรัสเซียมันเป็นคนเผ่าเดียวกันคือคนเผ่าสลาฟภาษาพูดก็ใช้ภาษาแบบเดียวกัน บรรพบุรุษของเซเลนสกี้ก็เคยรบและเสียชีวิตในสงครามโลกครั้งที่สองเพราะขณะนั้นเนี่ย ยูเครนเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตมันยังไม่มีประเทศรัสเซียยังไม่มีประเทศ ยูเครนเหมือนในปัจจุบันนี้มันเป็นประเทศสหภาพโซเวียต นั้นปู่เขาก็ทำการรบในสงคราม พ่อเขาไม่ได้เป็นทหารก็จริงแต่พ่อเซเลนสกี้เป็นอาจารย์สอนอยู่ในมหาวิทยาลัย ที่กรุงเคียฟ มารดาก็เป็นสถาปนิกตัวเขาก็จบมหาลัย ที่เคียฟเหมือนกัน แล้วก็เห็นว่าจากความสัมพันธ์อันเนี้ย ไอ้ที่ ไบเดนเตือนเขาว่า รัสเซียชุมนุมพลอยู่เนี่ยก็น่าจะเป็นแค่การข่มขู่ขวัญซึ่งรัสเซียทำมาหลายครั้งแล้ว ตามภาษาคนซาดีส ก็ว่าขู่เพื่อให้ยูเครนเนี่ยหวาดกลัวคงจะไม่โจมตีจริงๆหรอก แต่มันเป็นไปไม่ได้ ยูเครนโดนโจมตีจริงๆเพราะรัสเซียเนี่ยมันต้องการแสวงอำนาจ มันต้องการยึดยูเครนหลังจากที่มันได้คริเมียไปแล้วเพื่อควบคุมทะเลดำในส่วนเหนือ ดังนั้นในที่สุดปลายเดือนกุมภาพันธ์ ปีคริสตศักราช 2022 รัสเซียก็บุกยูเครน แล้วก็ฆ่าฟันเรื่อยมาจนปัจจุบันนี้ แต่ยูเครนเนี่ยเป็นการสู้รบเพื่อปกป้องบ้านเมืองของเขา ปกป้องครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเขา เขาจึงสู้รบจนสุดใจขาดดิ้น ไอ้รัสเซียไม่สามารถจะคืบหน้าได้ ในขณะเดียวกันแนวรบด้านต่างๆเนี่ยก็ถูกดันถอยกลับไปเป็นจำนวนมาก ภาวะการรบจึงอยู่ในช่วงยันกันถึงปัจจุบันนี้ ทั้งสตาลินทั้งเซเลนสกี้ ต่างถูกหลอกลวง โดยการใช้เล่ห์กล ดังนั้นอย่าไปว่ากนาหรือว่าคุณหมอที่เป็นสัตวแพทย์หรือหมออะไรต่างๆที่ไอฮอตมันไปหลอกเลยครับ ขนาดผู้นำประเทศขนาดใหญ่เนี่ยก็ถูกหลอกได้ โดยใช้หลักการเดียวกัน การที่มันสามารถหลอกลวงสำเร็จเนี่ย มันเกิดจากสามเหลี่ยมแห่งการตอแหล ผมใช้คำนี้ก็แล้วกันนะครับ สามเหลี่ยมแห่งการตอแหล มัน พิสูจน์ชัดเจนว่าการหลอกลวงผู้คนไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการกระทำก็ดีเนี่ย มันมีองค์ประกอบอยู่3ประการที่สำคัญ ประการแรกโอกาส ประการที่2คือเหตุผลที่ยกมาอ้างอิง และประการที่3แรงจูงใจของไอ้คนร้าย เรื่องโอกาส ดูตอนกรณีของฮิตเลอร์ ฮิตเลอร์มีโอกาสที่จะพูดคุยกับสตาลิน เพราะสตาลินเนี่ยไม่ต้องการสงคราม เข็ดเขี้ยวมาแล้วกับสงครามโลกครั้งที่1 เพราะว่า ในขณะนั้นยังเป็นประเทศรัสเซีย รัสเซียตายเป็นล้านๆจากการสู้รบกับเยอรมัน ก็เรียกได้ว่าเข็ดขี้อ่อนขี้แก่ และก็วางใจว่าเยอรมันก็คงจะไม่กล้าลุกรานตนเอง เพราะตนเองนี่เป็นประเทศที่มีพื้นที่ใหญ่โตมาก ดังนั้นฮิตเลอร์จึงใช้โอกาสนี้ เพราะพิสูจน์ทราบแล้วว่าสตาลินไม่ต้องการทำสงคราม ก็เลยส่งริบเบนทรอป เดินแผนต่อไปในการขยายผล ฮิตเลอร์ได้โอกาส ประการที่2แรงจูงใจหรือว่าระดับคุณธรรมของ ฮิตเลอร์มันต่ำมาก ฮิตเลอร์ต้องการเป็นเจ้าโลก ต้องการมีอำนาจเหยียดหยามชาติอื่นเขา แล้วก็ ไม่ต้องการให้คนอื่นเนี่ยมีฐานะเท่ากับตน ตนต้องเหนือกว่าเขา อันนั้นมันก็เลย เป็น จุดที่ทำให้สามารถจะโน้มน้าวสตาลินด้วยถ้อยคำลวงว่าสตาลินเองจะได้โปแลนด์ฟรีๆนะ สตาลิน ไม่แรงจูงใจ เพราะว่าอยู่ตัวเองก็ได้ดินแดนฟรีๆมาอีกเพิ่มเติมอีกมากมาย ก็เกิดเหตุผลขึ้นมาว่า เอ้ย ฉันก็ควรที่จะต้องช่วยเหลือเยอรมันสิ เพราะทำให้สหภาพโซเวียตได้ประโยชน์ ดังนั้น3ประการเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมแห่งการโกหกมดเท็จ ฮิตเลอร์ใช้โอกาสสามเหลี่ยมนี้ และก็สามารถจะดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพตามที่เขาต้องการ มาดูเคสของ เซเลนสกี้ เซเลนสกี้เนี่ยมองเห็นโอกาส เพราะว่าเซเลนสกี้อย่างที่บอกแล้ว เขาคิดว่าเขาสามารถพูดกับปูตินได้ ปูตินคงไม่บ้าคลั่งถึงขนาด ส่งกำลังเข้ามาลุกรานเขาจริงๆ เพราะว่าไอ้ปูตินได้ครีเมียไปแล้วในยุคของยานูโควิช ซึ่งเป็นประธานาธิบดีที่เป็นลูกน้องของไอ้ปูตินนั่นเอง เป็นผู้นำของยูเครนอยู่ในช่วงเวลาสั้นๆ แล้วก็ยกครีเมียให้รัสเซียเข้ามาครอบครอง เมื่อมันได้ไปแล้วมันจะเอาอีกเลยเนี่ย เขาก็คิดว่าคงไม่ถึงขนาดนั้น นี่เป็นโอกาสที่ทำให้ปูตินเนี่ย สามารถรุกรานได้เพราะว่าเซเลนสกี้ไม่เชื่อคำเตือนของไบเดน ประการต่อมา การที่รัสเซียลุกเข้าไปยึดพื้นที่ยูเครนต้องการจะยึดครองประเทศเขาทั้งหมด เพราะว่ามันเป็นความต้องการอำนาจ ต้องการกำลัง ต้องการควบคุมทะเลดำตอนเหนือ เหตุผลน่ะมีอยู่แล้ว เพราะว่าก็อ้างว่าเดี๋ยวยูเครนจะไปคบหากับเนโต้ทำให้รัสเซียเนี่ยเป็นภัย แต่ที่จริงเนี่ยไม่ใช่เหตุผลเลย เพราะว่า ประเทศที่ติดกับรัสเซียก็เป็นสมาชิกเนโต้ทั้งโปแลนด์ทั้งโรมาเนีย ทั้งประเทศริมทะเลบอลติก ลิทัวเนีย ลัตเวีย เอสโตเนีย ซึ่งติดกับแผ่นดินรัสเซียก็คือคาลินินกราด ต่างเป็นสมาชิกเนโต้ทั้งนั้น แต่ทำไมมันหาเรื่องลุกรานยูเครนนั้นยูเครนก็ไม่ใช่สมาชิกเนโต้ในช่วงเวลานั้น นี่คือเหตุผลที่ปูตินออกมาอ้างอิงซึ่งเป็นเหตุผลอ่อนๆ แต่ไงก็ตามมันก็ครบทั้ง3องค์ประกอบ มีทั้งโอกาส มีทั้งแรงจูงใจ แล้วก็มี เนื่องจากแรง ขับดันของมันที่มันต้องการอำนาจเป็นแรงจูงใจที่สำคัญ ทั้ง3ประการเนี่ย ก็เหมือนกับที่ สุภาพสตรีหลายคนถูกไอ้มิจฉาชีพไอ้ฮอตมันหลอกไป เพราะว่า เข้าองค์ประกอบเหมือนกัน ไอ้ฮอตมีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับสุภาพสตรีเหล่านั้น โดยการอ้างอิงบ้างผ่านเว็บหาคู่บ้าง พวกนั้นเขากำลังมีช่องโหว่ในเรื่องจริตของเขาก็คือมีความว้าเหว ไอ้นี่ก็เข้าไปเอาอกเอาใจใช้วาจาหวานล้อมต่างๆ ก็เกิดโอกาสขึ้นมาที่ทำให้มันสามารถเข้าไปใกล้ชิดและมันสร้างสถานการณ์ แกล้งทำบัญชีเท็จบ้างว่ามีเงินทองมากมาย ซื้อเครื่องประดับของปลอมไปให้บ้าง ก็หลอกลวงกันไป นั่นก็เป็นโอกาสของมัน และประการที่2มันสร้างแรงจูงใจ สร้างแรงกดดันก็เพราะว่าสตรีเหล่านั้นก็ต้องการคนที่มาดูแลไอ้นี่เอาใจเก่งก็ไว้วางใจและประการที่3มันหาเหตุผลมาว่านี่นะ มันอยากจะดูแลมันมีฐานะมีความมั่นคงก็เป็นเหตุผลของมันที่ใช้อ้างและก็สุภาพสตรีเหล่านั้นก็หลงกลมัน ลักษณะอย่างนี้เป็นการตอบสนองช่องโหว่ของสุภาพสตรีเหล่านั้นที่ทำให้มันสามารถจะเข้าใกล้ได้ และเมื่อมาดูโมเดลของการที่เพลี่ยงพล้ำของสุภาพสตรีเหล่านั้น หรือแม้แต่ไอสตาลินเพลี่ยงพล้ำต่อฮิตเลอร์เสียรู้ฮิตเลอร์นั้นใช้โมเดลเดียวกันประกอบด้วยองค์ประกอบ3ประการนั่นก็คือประการแรก การสร้างความต้องการ ซึ่งมันมีพื้นฐานอยู่บนธรรมชาติของคนประการแรกทุกคนต้องการความสำเร็จสตาลินต้องการครองโลก ฮิตเลอร์มาบอกว่าเดี๋ยวยกโปแลนด์ให้ฟรีๆส่วนหนึ่งเอาไหมนี่คือความสำเร็จที่มันต้องการอยู่แล้ว ข้อ1ผ่าน ข้อที่2ความต้องการมีส่วนเกี่ยวพันหรือเป็นสมาชิกในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่มีอำนาจสตาลินไม่ต้องการจะปะทะกับเยอรมันเพราะว่าเข็ดเขี้ยวมาแล้วตายไปล้านล้านคน เหมือนกับเซเลนสกี้ก็ไม่ต้องการปะทะกับปูตินเพราะว่ายังไงประเทศยูเครนก็เป็นประเทศเล็ก ย่อมเสียหายหนักแน่นอน ก็กลายเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าเอาละไหนๆที่ เราต้องการที่ไม่อยากจะทะเลาะกันแล้วเนี่ยก็ขอเข้าไปเกี่ยวพันกันอยากจะพูดกันดีๆสตาลินก็เลยยอมให้ โมโลตอฟตกลงทำสัญญาไม่รุกรานกับ ริบเบนทรอปรัฐมนตรีต่างประเทศของเยอรมันส่วน เซเลนสกี้ก็เช่นกันเมื่อไม่อยากปะทะก็เอาว่าหลอกตัวเองว่าเดี๋ยวฉันพูดกับไอ้ปูตินได้ยังไงเราก็คนเผ่าสลาฟด้วยกันเห็นไหมครับนี่คือความต้องการออมชอมเข้ามาประสานงานกันไม่ต้องการขัดแย้งกัน และข้อสุดท้ายก็คือความต้องการอำนาจ ไอ้สตาลินต้องการอำนาจถ้าได้พื้นที่มาก็เพิ่มขึ้นตัวเองก็มีอำนาจเพิ่มขึ้น ส่วนต่อมาเซเลนสกี้นั้นน่ะเขาก็มีต้องการอำนาจในการที่สร้างความสงบในประเทศของเขาให้สามารถจะพ้นภัยต่างๆและสุภาพสตรีที่ถูกไอ้มิจฉาชีพหลอกเนี่ยก็ต้องการอำนาจเพราะไอ้มิจฉาชีพไปหลอกเขาว่ามันมีอำนาจอย่างนู้นอย่างนี้สามารถจะช่วยสิ่งใดต่างๆให้ได้ สามเหลี่ยมนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมที่ขยายผลสามเหลี่ยมแรกของมันว่าองค์ประกอบในการ คดโกงในการหลอกลวงเขานะ มันต้องพิจารณาถึง ลักษณะของเหยื่อด้วยว่า3องค์ประกอบความต้องการของเหยื่อนั้น1ก็คือต้องการความสำเร็จ2ต้องการการ มีความเกี่ยวพันต้องการเข้ามามีส่วนร่วม โดยที่ไม่มีการปะทะกันและประการที่3คือต้องการอำนาจ ทั้งสองโมเดลเนี้ยอธิบายได้ทุกเรื่องเรามาดูเรื่องบ่อนการพนันที่พวกกังฉินพยายามผลักดันสุดฤทธิ์เพราะมันต้องการผลประโยชน์ของมันโดยเอาความสงบสุขของประเทศชาติไปขายให้กับนายบ่อน ทำไมมันถึงต้องการอย่างนั้นก็ผลประโยชน์ของมันแล้วก็พยายามหลอกลวงผู้คนต่างๆนานาว่านี่แหละบ่อนเนี่ยจะทำให้ได้เงินได้ทองมากมายในประเทศชาติจะมีการพัฒนาเศรษฐกิจแบบใหม่โกหกตอแหลโกหกแบบโกหกแบบด้านด้านด้านเพราะมันรู้มีคนส่วนหนึ่งนี่โง่ที่จะเชื่อถือและทุกคนต้องรู้ว่ามันมีนายทุนอยู่แล้วเพิ่มันถึงผลักกฎหมายฉบับนี้อย่างสุดลิ่มทิ่มประตูแต่มันดันไม่ออกเพราะคนดีๆเขาก็มีเขาออกมาต่อต้านเขาใส่เสื้อขาวกันองค์การพุทธศาสนาองค์การคริสตศาสนาองค์การศาสนาอิสลามองค์การต่างๆมากมายแม้แต่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายปูชนียบุคคลในสังคมจำนวนมากออกมาคัดค้านเช่นท่านสวอดีตสวเก่าท่านจรัญภักดีธนากุลท่านวิชามหาคุณท่านเหล่านี้เป็นผู้ที่มีต้นทุนทางสังคมสูงมากเพราะว่าเป็นผู้ที่รับความเชื่อถือเขารู้ทันเล่ห์กลชั่วๆของมันเข้ามาต่อต้านมันก็พยายามเบี่ยงเบนประเด็นไปก็คือว่าจะได้เงินได้ทองจะสร้างงานบ้าง โกหกต่างๆนานาและยังพยายามบิดเบือนว่าเอ้ยนี่มัน Entertainment Complex นะไม่ใช่บ่อนมันใช้ภาษาอังกฤษเพราะอะไรครับเพราะต้องการเบี่ยงเบนประเด็นทำให้ผู้คนสับสนนี่เป็นเล่ห์ของมันแล้วก็เอาอำนาจเอาการมีส่วนร่วมเอาความสุขสบายมาหลอกล่อ แต่มันดันไม่สำเร็จมันไม่ดันไม่สำเร็จไม่ใช่มันจะล้มเลิกความต้องการนี้ความชั่วคนชั่วเนี่ยยังชั่วต่อไปไม่ได้อยู่ดีๆจะกลับตัวเป็นคนดีได้ดังนั้นมันเพียงแค่ปรับแผนใหม่เท่านั้นเองเพราะตอนนี้การต่อต้านรุนแรงเมื่อเราเข้าตีข้าศึกเนี่ยข้าศึกมีแนวป้องกันที่เข้มแข็งกว่าที่เราคิดเนี่ยเราก็ต้องถอนกำลังกลับมาแต่ไม่กลับบ้าน เราเพียงแต่ระดมสรรพกำลังใหม่เตรียมการระดมยุทโธปกรณ์เสบียงอาหารอำนาจการยิงกำลังพลให้เพิ่มสูงขึ้นแล้วกระแทกต่อเพราะเป้าหมายในการเปิดปล่อยกำลังคือเป้าหมายสำคัญของไอ้กังฉิน ไอ้กังฉินแห่งชาติตระกูลสารเลวที่ครอบครองอำนาจอยู่ในขณะนี้ มันจึงต้องเป็นต้องปรับแผน และเมื่อมันพร้อมแล้วมันจะเข้าตีรอบนึงครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอนาคตของชาติมันจะทำลายประเทศชาติ วอดวายฉิบหายจนถึงลูกหลานเหลนโหลน ถ้าเรายอมพวกมันประเทศบรรลัยครับ ลักษณะสามเหลี่ยมของการโกหกมดเท็จ ลักษณะสามเหลี่ยมของความต้องการที่เรียกว่า ทฤษฎีความต้องการของแมคคลีแลนที่ผมนำมากล่าวแล้วนี้เอามาอธิบายการโกหกตอแหลทั้งของมิจฉาชีพทั่วไปของแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือแม้แต่ไอ้พวกกังฉินทั้งหลายที่มีอำนาจอยู่ในประเทศไทยท่านลองพิจารณาดูนะครับ ผม Pol.ต.ดร.อนุชาติ บุนนาคก็จบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ